นี่ เพื่อนเพื่อน มากิน Mecโดนัลกันไหม โอ้ไปสิ เฮ้ยมันไม่มีคนอยู่จ้ะ เพื่อนก็บอกว่าไอ้ เราต้องปากัวนะเว้ย โอเค เราต้องปากัว จ้า นายต้องระวังหน่อยสิ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ อยู่กับผมไม่ใช่เคยครับนี่เป็นละครสั้นที่ผมแต่งมาครับ ปากัว เฮ้ย มันจะเล่นให้ผ่านได้นะ ปากัวในเป็นไฟ โอ้ ยากอ่ะ เริ่มไปสั่งเลยอ่ะ ผมหล่นแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหสะอึกอ่ะ คลิปนี้ก็สะอึกก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนค่าแค่ไปซื้อ Mecโดนัลแค่นี้เอง ไม่เคย แบบนี้ด้วยเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ ขวดใหญ่หกเลยเนี่ยกินไม่ได้ไงเนี่ยมันมีพิษหรือไงอ่ะ โคตรสะอึกเลย ผ่านแล้วผ่านแล้ว แค่ปลากูแค่ ยึบ ปลากูแล้ว ยังไงวะ สะอึกอ่ะ โอ้โห เฮ้ย What the hell ดูละดูละ เกาะมีเกาะกำบังนะเฮ้ย มันกำบังไม่ได้ กระดึบกระดึบกระดึบ อุ้ยเมื่อกี้โดนหรือไงเนี่ย ผมจะเล่นแบบชายฉลาด
ฝนตกต้มในคงนี้ไปไม่นาน
ได้ ไปแล้ว นี่คืออะไร นี่ easy โอ้โห What the hell เอ้า ผมไปเหยียบแล้วไงมันนี่เนี่ย อุ้ยนุ่มนะ โอ้โห สะอึกเยอะมาก What ต้องเป็นข้างฝาว่ามันใหญ่กว่า หมดละ What ตายอย่างน่าสง อ๋อ
กินเสร็จยังลูกเอาโทรศัพท์มาให้แม่
ยัง อยาก
มาเร็ว เล่นของหนูก่อนไป
เสร็จแล้วก็ อุ๊ยทำไมตายอ่ะ ถ้ารถชนเลยมัน ยากขนาดนี้เลยเนี่ย What ติดเรื่อง มันต้อง โอ้ย ตายตลอดเลยเนี่ย จะตายอะไรนั่งหนา จิ๊บ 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 โดดจึง อันนี้จะใครไปผ่านได้แล้วเนี่ย จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย ดูอย่างฟิวอะ เออมันผ่านยังไงวะ เออ <laughs> ไอ้หน้านี้มันคุ้นๆนะ เออ เฮ้ยมันตายนั่นมันต้องมีที่ทาง ต้องมี ทางหนึ่งสิ เออมันตายได้ไงวะ เฮ้ยอันนี้เกือบ save ได้อะเฮ้ย save ได้เฉย โอ้โห เฮ้ย มันจะให้ซื้ออะไรนักหนา ไม่มีเกม Roblox ทำไมต้องซื้อเกม Roblox มันต้อง เทพถูก ดี วัด มันโดนอะไรวะ มันโดนมือแน่นอน อันนี้รู้ละ นูบว่ะ ก็นูบอยู่ มันแค่อุบัติเหตุอ้าวไม่ใช่อุบัติเหตุนะเนี่ย
ลมมันแรงเหลือเกิน
พอมาถึงน่าจะเป็น10 นาทีพอได้อะ
ลมแรง ลมแรง
What the hell? Please no please ก็ผ่านด่านนี้ด้วย ความ ดีงามเถอะ ต้องตั้งสมาธิ What the hell มาโดนยังไงวะ นันนี้น่าจะ ให้ dislike แน่ ไม่ต้อง ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาด่าว่าเราได้ dislike เขา อุ๊ยได้อยู่นะ โอ้โห What มันค้าง มันค้าง เนี่ย ผลกบการที่ค้าง ถ้าด่านนี้ใช่ เนี่ย จิตใจทำด้วยอะไรบอกมา ถ้า ภารกิจนี้ ล้มเหลว ผมจะ ซื้อ Roblox ใครจะไปผ่านวะ ถามจริง ใครจะไป โอ้โหโอ้โห โอ้โหลืมกระโดด What the hell ว่าจะ โดดลีลา มันน่าจะเป็นเตาถ่านแน่นอนเลยใช่ไหมท่านผู้ชม เย้ได้แล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ <coughs> พอจะทำได้โอ้โหเป็นชั่วโมงใช่ปะไม่ใช่อ่ะ9 นาทีได้อ่ะขอกินลูกอมแป๊บนึง ไฟจะหายจะออก อ่ะ เฮ้ย อันนี้ไม่ยาก ต้องเล่นมือ เรื่อง มันจะออกได้ยังเนี่ย ห้ามเหยียบ มันก็คิดว่ามันเหมือนไอ้ตรงนั้นไง โอ้โห
ครบ15 นาทีพี่เรียกออนด้วยนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบโดน ว้าว ถ้าคลิปนี้ ถ้าล้มเหลว
ก็ 9:50ไง
ตายแน่
วันนี้9:37ก็9:50ก็ทำได้แล้ว ใช่ป่ะ
จ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวมาเอา พี่คนนี้คุ้นๆว่ะ
เนี่ยรูปสมัยก่อน เอง เป็นรูปฟ้าสมัยก่อน ไข่โห
แล้วห้ามโดนสีเขียวอะ สุดท้าย ยากกว่าเดิมอีก
เป็นอสมอ่ะ
เออใช่อสมเนาะ
เดี๋ยวเขานายใหม่เข้ามาเขาก็เอาคนของเขาเข้า
อืม
คิด ไอ้ตรงนี้เหมือนแซดเลยอะ วิ่ง เนี่ย ในที่สุดก็ผ่านมาได้
อัดอยู่นะลูก
ซ้อนโดนน้ำลายของตัวตลกนะครับ วัด วัดไปไหนเนี่ย โอ้โหยากกว่าเดิมอีก อันนี้แค่เทสเฉยๆ
เออ เธอต้องไปตามเพื่อนเจมาช่วยอุดหนุนบ้างอะละ พวกอาสามันก็เยอะแยะนะ มันไม่รู้เปล่า อาสาเยอะแยะซื้อคนละอันละอัน
เฮ้ยด่านนี้ชิวๆแต่ตายอ่ะ แล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ตั้งหลักเลย What the มันต้องมีเชือกมันต้องมีรูตูดไหม คนเราต้องมีรูตูด
พิซซ่าเวียดนามไหมคะ
อุ๊ย โอ้โห มาตั้งนานตายเฉย
พอแล้วเลิกอัดได้แล้ว อัดไปเยอะแยะแม่จะใช้โทรศัพท์ลูก
มาตั้ง จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ รู้แล้วว่าต้องใช้อะไรบ้าง
ลมแรงมากนี่ปิดไว้แล้วเนี่ย แรงเกิน
เฮ้ย โอ้ยตายเลยตรงนี้วะเนี่ย ตรงใกล้ๆมันไม่ตาย จิบ กระโดดจิบ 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 เส้นสุดท้ายกระโดดโอ้โห มีมีดเธอ จบเลย ไปก่อน วัด อ๋อโทรศัพท์ตรงข้างหลัง อุ้ย มันโดนข้างหลังอะ วัด จะจบได้แล้ว เหลือแค่ ปากัวกับไอ้ ผาดมีดเนี่ย ครั้งนี้น่าจะไม่ล้มเหลวแน่ ต้องรีบไปแล้ว What the มันละลายตาโดนมีดแล้วมันละลายตา ก็เลยหันมา ก็น่าใช้ เกาะตรงนี้อ่ะเกาะกลมๆอ่ะป้องกันอ่ะ ยังใช้ไม่ได้เลย เนี่ย มันจะดูยากยาก เออค่ะ เออรู้แล้ว มันต้องใช้แบบนี้ มองดูป้า เย้ในที่สุดก็ถึงตาสุดท้าย ก็จะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับป่ะ ชิป อุ้ยมันใหญ่อะ จะจบแล้ว วันเด้งหนึ่งเฮ้ยมันใหญ่เกินไปอ่ะ ตั้งใจตั้งสมาธิ ก็ รู้แล้ว สี่ จะจบแล้ว ขยายภาพพอ เย้ แล้วแบบอุ้ย ดีแล้ว นี่เห็นไหม โคตรเท่อะ ก็คลิปนี้ก็ มา กันแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับ แม่กับหนูนะครับ บ๊ายบาย